ถึงแล้วจ้าสกายบีช
ที่นี่จริงเหรอ
ว้าว เป็นไง สวยป้าทุกคน
โอ้โห สวยมาก มาถึงสักที
ไปแล้วว่าเราเข้าไปข้างในกันเถอะไปไป
เราไปหาอาหารกินกันเถอะ
หิวน้ำอ่ะ ว้าวสกายบีชทำไมมันสวยขนาดนี้อ่ะทุกคนดูสิ
โอ้โห
ว่าไหม
สวยมา
สวยมาก
ก อากาศก็ดีดี
จริง
แล้ววันนี้เรากินอะไรดีอ่ะ
วันนี้อ่ะฉันรู้สึกว่าอยากกินสเต็กเนื้อวากิว
อุ๊ยดีเลยฉันอยากกิน lobster พอดีกุ้ง lobster
ฉันก็อยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
เธออยากกินอะไรอ่ะ
เรากินกันเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านก่อนก็ได้
ไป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 
ก็ไม่ได้อยากจะอวดแล้วนะ พ่อฉันน่ะให้ตังค์มา25,000ก็ไม่อยากจะโม้ก็ไม่รู้จะใช้เงินยังไงให้มันหมดภายในวันนี้อ่ะโอ๊ย
โอ้ย หืมเยอะเชียวนะ
เครียด
แล้วพวกเธออ่ะได้มาเท่าไหร่ล่ะ
พ่อแม่เราไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยววันนี้อะพี่จัดให้ปะ
ไป
ไปแล้วเข้าร้านกันเถอะ เราดูทางนู้นสิสวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ
อยากเล่นน้ำเลย
บรรยากาศก็ดีดี
น้ำสีสวยมาก
จริง
มามามา ไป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 
ว้าวบรรยากาศดีมากเลยทุกคน
จริงไปเราไปเข้าร้านกัน
ไปเถอะหิวละ
ไปด้วย
ใครเลือกร้านเนี่ยสวยจังเลย
มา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 นั่งโต๊ะนี้กัน นั่งนั่งนั่ง สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับเครื่องดื่มรับอาหารอะไรดีคะ
ขอดูเมนูหน่อยค่ะเอาเธอดูเลยดูเลยอยากกินอะไรอ่ะ
โอ้โห อยากกินไปหมดเลยอ่ะ พี่คะ ขออาหารที่แพงที่สุดในร้านหน่อยค่ะ อาหารที่เป็น signature ของร้านพี่แนะนำมาหน่อยค่ะ
ก็คงจะเป็นประมาณกุ้ง lobster อะไรอย่างนี้ค่ะหูฉลามอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่คะ มีกระเพาะปลาขายไหมคะ
แน่นอนค่ะว่า signature ร้านเราตัว top ก็ต้องมีแน่นอนเลยนะคะตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเอานี้หนึ่งค่ะเอาอันนี้หนึ่งเอานี้หนึ่งค่ะเอานี้หนึ่งค่ะ
ได้เลย
แล้วก็เอาน้ำหนึ่ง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 ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะเอาอะไรอีกไหมคะ
พวกเธอสองคนจะเอาอะไรจ๊ะ
ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
เอาไงดีอ่ะ
โอ้โหย แกดูราคาสิ
หรือว่าเราจะหารกันดี
เออก็ได้นะ
โอเค งั้นเอาเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ต้มยำกุ้งชุดใหญ่หนึ่งชุดค่ะ
ได้เลยค่ะ
ส่วนน้ำเรารับเป็นน้ำเปล่านะคะ
น้ำมาแล้วค่ะ ขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะพอดีว่าร้านเราเนี่ยขายดีมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอาหารทุกเมนูหมดหมดหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำร้านเราก็เหลือแค่ประมาณ4แก้วนี้ค่ะ ก็ แบ่งกันดื่มนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่บอกว่าเมื่อกี้ไม่มีน้ำเปล่านะคะ พอดีว่าน้ำเปล่าร้านเราก็หมดค่ะ ก็เลยเหลือแก้วนี้แก้วเดียวก็เลย โครงการคนละครึ่งนะคะ
เสียดายเนาะพวกแกเนาะ ของมันหมดอะไรวันนี้อ่ะว่าจะเลี้ยงเพื่อนซะหน่อยหนึ่งก็
อืมว่า
อ๋อ
จะกินกุ้ง lobster สักหน่อย
เออเนี่ยเห็นไหมไม่ได้กินกระเพาะปลาแล้วก็หูฉลามละน่าเสียดายไม่เป็นไรนะพวกเธอสองคนเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพวกฉันพาพวกแกมากินร้านนี้ใหม่
เสียดายมาก
โอเค ไม่เป็นไรวันนี้กินแค่น้ำก่อนก็ได้
โอเคงั้นพวกเธอสองคนแบ่งกันก็แล้วกันนะแก้วนี้อ่ะ
เรากินด้วยกันนะ
โอเค ได้
คนละคำไปเลยนะ
อืมรสชาติก็ดีอยู่นะ
วิดีรสชาติดีเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
สดชื่น
อร่อยเนาะ
ไปชิว่าเรากลับกันเถอะเราไปหาร้านอื่นทานกันดีกว่าไป
โอเคไป
ไปไป
ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ร้านของเราอาหารหมดจริงๆ ไว้โอกาสหน้านะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ พวกเธอเดี๋ยวพวกเธอไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันมีธุระต่อ
โอเคโอเคก็ได้รีบตามมาล่ะ
โอเคเดี๋ยวตามไปจ้า
เสียดายจังเลย
รีบมานะ
โอเค ฮัลโหลพ่อ พ่อหนูขอตังค์หน่อยสิ ก็ตังค์ที่พ่อให้เมื่อวานน่ะมันหมดแล้วหนูใช้วันนี้ไปหมดแล้ว ก็25,000ที่พ่อให้มาไง ก็มันจำเป็นต้องใช้อ่ะจะให้ทำยังไง แค่นี้พ่อก็หามาให้ไม่ได้หรอ ถ้าแค่นี้ก็ยังหาไม่ได้แล้วก็ตัดขาดกัน
โทรหาแม่ดีกว่าตังค์หมด ฮัลโหลมาขอตังค์หน่อยสิ ตังค์ที่ให้มันหมดแล้วว่าหนูจะไปหาไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย โอนให้เร็วหน่อยได้ไหม โอ้ยแค่นี้เองขอสัก50,000แล้วกัน เออนาเร็วๆเออนาก็ไปหายืมมาก่อนสิถ้าไม่มีก็ไปหายืมมาสิ แค่นี้เองทำให้ไม่ได้เลยไง เออเออโอนมาเร็วๆแล้วกัน แค่นี้แหละ
ใช้เงินอย่างประหยัด
ใช้เงินอย่างประหยัดสงสารพ่อแม่นะทุกคน
นะคะ